รูปแบบการจัดงานอีเวนต์บ้านในอุบลให้ดีขึ้น
ที่ศูนย์อาหารชั้น 3 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล อุบลน่าอยู่ ร่วมกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล แถลงข่าวเตรียมจัดงานมหกรรมบ้าน และอสังหาริมทรัพย์อุบล อุบล Home Expo 2024 รวมทุกเรื่องอสังหาของคนอุบล ซึ่งจะจัดขึ้นณชั้น 1 ลานอควาเรียม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล ในวันที่ 7-11 มีนาคม 2567 นี้ตอกย้ำภาพงานบ้านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอุบล ที่คุณจะได้พบกับโครงการบ้านกว่า 100 โครงการ และบริษัทรับสร้างบ้านกว่า 20 บริษัท รวมไปถึงบ้านและอสังหามือสอง ราคาเด็ดที่พร้อมให้คุณได้จับจองในงานนี้ พร้อมบริการจากกลุ่มสถาบันทางการเงิน และบริการอื่นๆ เกี่ยวกับบ้านที่จะมาพบปะกับคุณภายในงาน รับรองได้ว่างานนี้งานเดียวที่จะช่วยให้การมีบ้านของคุณมีความสุขกว่าที่เคยอุบล Home Expo 2024 ในปีนี้ที่เกิดจากอุบลน่าอยู่ อยากขยายงานให้ยิ่งใหญ่ขึ้น และคำว่า Expo ดูจะเป็นคำที่ครอบคลุมความหมายของงานด้านอสังหาในครั้งนี้ได้ดีที่สุด ตามคอนเซปต์ รวมทุกเรื่องอสังหาของคนอุบล ภายในงานได้รวมทุกความสนใจเรื่องบ้านของคนอุบลไว้ ไม่ว่าจะเป็นโครงการบ้านใหม่ บริษัทรับสร้างบ้าน สถาบันการเงินชั้นนำ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ ทรัพย์มือสอง ทั้งบ้านและที่ดินน่าลงทุนกว่า 1,000 รายการ รวมถึงตึกแถว ห้องเช่า บ้านเช่า ที่ทำเลดีราคาประหยัด และนอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆ เกี่ยวกับบ้าน ที่เข้ามาช่วยเติมเต็มการมีบ้านของคนอุบลให้ง่าย และมีความสุขมากกว่าที่เคย นอกจากนี้เมื่อจองบ้านภายในงานรับสิทธิพิเศษและโปรโมชั่นไปเลย 3 ต่อ ทาง Expo Deal Pro Nayu Gift on Top ทำให้ทุกการจองภายในงานคุ้มกว่าการจองจากที่ไหนๆแน่นอน ไม่เพียงแค่คนที่จองบ้านเท่านั้นที่ได้สิทธิพิเศษเหล่านี้ แต่ยังมีกิจกรรมอื่นๆภายในงานที่จะมาแจกของรางวัลอีกมากมาย แค่เดินชมและร่วมกิจกรรมก็ได้สิทธิ์ร่วมสนุกแล้วมาร่วมต่อยอดความสำเร็จของแพลตฟอร์มอสังหาของคนอุบลเพื่อคนอุบล กับงานมหกรรมบ้านและอสังหาในอุบล Home Expo 2024 วันที่ 7-11 มีนาคม 2567 ณ ชั้น 1 ลานอควาเรียมศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล
สำหรับงานในครั้งนี้เองนะครับเราก็ได้รับความร่วมมืออันดีจากทางเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลนะครับเราจัดงานเปลี่ยนชื่องานใหม่เป็นอุบล Home Expo 2024 ครับเราตั้งใจจะใช้คำว่า Expo เพราะว่าเราอยากที่จะรวมทุกเรื่องความสนใจอสังหาของคนอุบลมาไว้ในงานนี้ แล้วก็เราขยายงานให้ใหญ่ขึ้นด้วยพื้นที่ด้วยครับพื้นที่ในปีนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 550 ตารางเมตรประมาณนี้ครับแล้วก็รองรับพี่ๆกลุ่มบริการ รับสร้างบ้านหรือว่าโครงการบ้านเกือบประมาณเกือบ 30 โครงการแล้วก็บริษัทรับสร้างบ้านนะครับแล้วก็ยังมีกลุ่ม banking มีกลุ่มซัพพลายเออร์อื่นๆที่ไม่ว่าคุณจะยังได้บ้านหรือยังไม่ได้บ้านหรือกำลังแค่มองหาบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยสามารถเข้ามาเดินในงานของเราแล้วก็เรียกได้ว่ามาที่เดียวครบจบแน่นอนครับงานของเราจัดวันที่ 7 ถึง 11 มีนาคมนี้นะครับที่ลานอควาเรียมชั้น 1 เซ็นทรัลอุบลครับฝากคนอุบลที่กำลังมองหาบ้านหรือแค่มี inspire ว่าฉันอยากจะได้บ้านสามารถเข้ามาในงานของเราได้เพราะว่าพี่ๆบริษัทรับสร้างบ้านหรือโครงการบ้านเองครับเขาพร้อมให้คำปรึกษาเราแค่เราเป็นคนหนึ่งที่ยังมีความฝันอยู่ว่าเราอยากจะได้บ้านเข้ามาพูดคุยกันก่อนหรือว่าอยากได้แต่ว่ามีงบจำกัดก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เพราะว่าทุกคนเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากๆเลยครับงานนี้เขาพร้อมที่จะให้คำปรึกษาเรื่องบ้านกับเราอย่างแน่นอนครับ
ปีนี้พิเศษสุดเซ็นทรัลยังไงบ้างคะร่วมกับโครงการ
ครับก็สำหรับตัวโครงการนะครับก็ปีนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นปีที่2นะครับที่เรามีการทำงานร่วมกันกับทางอุบลน่าอยู่นะครับก็จากแต่ก่อนเรามีการทำงานด้วยกันประมาณ 400 กว่าตารางเมตรนะครับปีนี้เราก็จัดใหญ่ขึ้นนะครับบนพื้นที่กว่า 500 ตารางเมตร แล้วก็ในอนาคตเรามีการคุยกันไว้ว่า เป็นไปได้ไหมที่เราจะทำใหญ่ขึ้น 2,000 ตารางเมตรอยู่บนอุบลฮอยนะครับเพื่อให้ลูกค้ากลุ่มอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ มารวมกันนะครับเพื่อเราจะให้ตัวเราเป็น Center of Life นะครับเป็นศูนย์กลางของการจัดกิจกรรม แล้วก็เป็นศูนย์รวมของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของอุบล แล้วก็เรามองไปถึงว่าในอนาคตเราอาจจะมองไปถึงเป็นศูนย์กลางของอสังหาริมทรัพย์ของอีสานใต้ก็ได้นะครับสำหรับตัวกิจกรรมนะครับที่มีคุยกับทางคุณเกมไปบูธอะไรต่างๆ เราคิดว่าลูกค้าปีนี้น่าจะเข้ามาใช้เราเยอะนะครับก็ น่าจะเฉลี่ยลูกค้าประมาณวันละ 30,000 คนที่เข้ามาใช้บริการในส่วนของเรานะครับ แล้วก็ส่วนยอดการจองนี้เราก็มีการคุยกับทางอุบลน่าอยู่นะว่ายอดปีนี้น่าจะต้องปังขึ้นกว่าปีที่แล้วแน่นอนครับ
โอเคฝากเชิญชวนนิดนึงค่ะ
ครับก็สำหรับตัวงานมหกรรมบ้านนะครับ อุบลน่าอยู่นะครับ อสังหาริมทรัพย์ปีนี้ปี 2024 นะครับ แล้วก็จะกิจกรรมด้วยมากับอุบลน่าอยู่นะครับ ก็วันที่ 7 ถึง 11 กุมภาพันธ์เอ้ย
เช็คได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะได้เช็คได้
เดือนอะไรนะ เดือนอะไรนะ
<laughs> มีนา
7 ถึง 11 มีนาคม
วันที่ 7 ถึง 11 มีนาคมนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ จะหาบ้านก็เข้ามาร่วมกิจกรรมได้ครับ ในงานนี้ก็มีของรางวัลแจกใหญ่จุกๆมากครับ